เลี้ยงลูกอยู่บ้านได้เงินกี่บาท วันนี้จะมารีวิวให้ดูกันค่ะ ไม่ใช่เงินจากสามี เพราะนี่คือเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ส่วนของจากสามีเขาไม่ได้ให้เงินนะ เขาให้เป็นบัตร มีแต่บัตรนะ ไม่มีเงิน ต้องบอกก่อนว่าจำนวนเงินไม่ได้เยอะมากมายอะไร ก็พอได้ช่วยค่ากับข้าวสามีแล้วก็ส่งกลับไทย แล้วส่งเงินกลับไทยทำยังไงล่ะ นี่เลยจ้ะ ง่ายมาก ดิฉันเลือกส่งเงินกลับไทยกับ Transfer Galaxy ส่งไว เรทดี ไม่มีค่าธรรมเนียม มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้ยส่งแอปไหนก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้นแหละ พักก่อนจะสาวไม่เหมือนจ้ะ เพราะ Transfer Galaxy มีเมนูภาษาไทย และไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาใด ๆ ในการส่งเงิน ไม่ต้องเขียนอีเมลให้ยุ่งยาก ยกหูโทรศัพท์โทรไปเลยจ้ะ เขามีเจ้าหน้าที่คนไทยคอยให้บริการ
แต่ถ้าจะโทรไปยืมตังค์อันนั้นไม่ต้องโทรไป
และอันนี้คือปังมาก กดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านลิงก์ด้านล่าง รับส่วนลดทันที สองร้อยห้าสิบ โครน ย้ำว่าต้องกดดาวน์โหลดจากลิงก์เท่านั้น ใช้บริการโอนเงินของ Transfer Galaxy รวดเร็ว ง่าย ปลอดภัย เงินไม่หายแน่นอน ไม่ต้องรอแล้ว กดโหลดเลย โหลดเลย โหลดเลยอ้าวเข้าเรื่องสักทีอารัมภบทมา สามชั่วโมงครึ่งแล้ว สรุปอยู่บ้านเลี้ยงลูกเนี่ยได้เงินกี่บาท ต้องขอเท้าความไปก่อนว่า ก่อนที่จะคลอดลูกเนี่ยตอนนั้นดิฉันเรียนหนังสืออยู่ ก็เลยจะถูกจัดเป็นบุคคลซึ่งไม่มีรายได้ก่อนคลอดลูกหรือว่าว่างงานนั่นเอง ถ้าใครที่มีงานประจำก่อนที่จะคลอดลูกก็จะได้รับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน ซึ่งพอเราว่างงานเราก็จะได้รับแค่เงินช่วยเหลือขั้นต่ำเท่านั้น คิดเป็นรายวันวันละ สองร้อยห้าสิบ โครน เป็นเงินไทยประมาณ แปดร้อย บาท ถ้าเราเบิกเต็มเดือน สามสิบ วัน จะได้รับ เจ็ดพันห้าร้อย โครน แต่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 ถึงแม้จะเป็นเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลก็จริง แต่ก็ถือว่าเป็นรายได้ และทุกรายได้ที่สวีเดนต้องเสียภาษี หนึ่ง เดือนเท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย โครน คิดเป็นเงินไทยประมาณ สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาท หักภาษีประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ได้รับจริง ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ โครน คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาท และก็ยังมีเงินเดือนของเด็กที่ทุกคนจะได้รับตั้งแต่เกิด บ้านนี้ลูกสองคนรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า โครน คิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่พันสองร้อย บาท ส่วนอันนี้ไม่ต้องเสียภาษี ได้น้อยขนาดนี้ถ้าไม่พอใช้ทำยังไงล่ะ ก็ต้องหารายได้อื่นหาอาชีพเสริม เช่น เป็นยูทูบเบอร์ อันนี้คือชีวิตตัวเองใช่ไหม ถ้าสมมุติว่ารายได้รวมของครอบครัวเราไม่ถึงเกณฑ์ ถือว่าเป็นผู้มีรายได้น้อย ก็สามารถทำเรื่องของเงินช่วยเหลือในส่วนอื่น ๆ ได้ รัฐบาลก็จะช่วยเหลือในส่วนของค่าอาหาร ค่าที่พัก ค่าเสื้อผ้าต่างๆ มาถึงตรงนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายคนงงค่ะ เพราะดิฉันเองก็งง ตกลงเราได้รับกี่บาท ตัวเลขเยอะเหลือเกินอาใจเย็นๆ สรุปให้ก็ได้ อยู่บ้านเลี้ยงลูกได้รับเงินประมาณ สองหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ฟังมาจนจบคลิปแล้วอย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน Transfer Galaxy ทำให้การส่งเงินกลับไทยของคุณไม่ยุ่งยากอีกต่อไป เพราะ Transfer Galaxy มีภาษาไทย แถมยังมี call center คนไทยคอยให้บริการอีกด้วยนะ มั่นใจได้เลยว่าเงินของคุณจะถึงปลายทางอย่างรวดเร็วและปลอดภัยแน่นอน ไม่ต้องรอแล้วกดโหลดเลยตอนนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย